สุกกว่ากันไผสิหอมแซ่บกว่ากันรุ่นกันแล้วมื้อนี้ใส่สีสมควรแล้วน้องไฟมันออกมามันสิเป็นไดกันมันบ่สุกเฮาจังอบต่อ
หลังตกไฟ
เมตูโอ้เพิ่นอยากให้อันผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่เตี่ย
ยานิโกเด้ออย่าเด้ออย่าโอ้ยแย่ลูกแอ
อุ้ยตดแตกโอ้ย
พอดีพอดี
สวัสดีครับผมรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ฝนตกโอ้ยเบิดมือเบิดเว้นสองมือแล้วพี่น้อง ตกได้ตกดีอีหลีแต่ว่าก็ บ่ปานใดดอกก็มีมือหนึงก็หูบสมควรอยู่ มื้อนี้ รอบประคำก็แรงประมาณ 3-4 โมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ด ไก่อบไก่สู่น้องไผครับสู่น้องไผกินกับ เบาแอลูกน้ำโขงครับมื้อนี้
สวัสดีครับผมน้องไผ่ครับ
พยรุ่นสิเฮ็ดอบไก่สู่น้องไผกินครับต้อนรับ FC ต้อนรับอันน้องไผครับ ไปอันเรียนอันน้ำโขงมาโดนแล้วกินแตะปลาแล้วพยรุ่นเลยสิเฮ็ด อบไก่สู่น้องไผกินกับเบาแอครับ
สวัสดีครับบ่าวแอครับมื้อนี้กินไก่ครับมื้อนี้
กินแตะปลาอะไรก็
กินแต่ปลาแล้ว
เปลี่ยนแผนเบื้องหน้าวะเตี้ย
ครับผมกินไก่แต่ว่ามื้อนี้เต็มสดได้ครับเพราะมันยังหนาว
จัดให้ครับนี่ มันหนาว
อยากหุ้มฮอดผ้าห่มมันแล้วโอ้ยคักมัน
บรรยากาศเย็นกันเนาะ
โอ้ย
ฝนตกลิ้นเมิดมือเมิดเว้นสองแต่มือว่านนี่เด้ก็ถือว่า
จะจังเลย
บ้านเฮาฝนตก แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็บ่เป็นน้ำเป็นตอนภาษาเพิ่นเอิ้นเนาะแต่ว่ามีมือว่านมื้อก่อนนี่ก็หูแห้ง
นี่มันว่ามันรูดออกสิลูกไหนกันวะ
นี่ช่วงนี้กำลังพ่อน้องไผกำลังสอนเทคนิคในการคั่วไก่เฮ็ดไก่ครับให้กับลูกไส้
ปีนใส่ส่วนวิธีปีนใส่ มันเป็นอันนี้เขาก็เอาออกก่อนไขมันมันเนี่ยตับมัน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะผิงไฟจ้ะ ผิงไฟเดือนห้าเดือนหก
หนาว
หนาวจ้ะ
หนาวเดือนหาหนาวเดือนเมษาโอ้พฤษภา
จ้าหวัดดีจ้า
หนาวคักหนาวแน่
นะทั้งผิงไฟทั้งตำมันเชียงอัน
เจียงปรุงเจียงแตง
แม่นเชียงอบไก่อันมันหนาวแมวก็เลยต้องเอาโคกมาตั้งใกล้ๆเนี่ยมันอุ่นน้ำโคกอ่ะ
มันหนาวเนาะ
แม่นหั่น
ผิงไก่คักไรก็ย่านแตก
ยันขาแตก
แต่ว่าแตกคักแล้วล่ะ
แต่ปนี้ <laughs>
มันนี่น้อง
แหลกเลยเด้
ไผ่กับพ่อเฮ็ดสู้กินจ้ะ
แม่นเฮ็ดคั่วเฮ็ด
เชียงปรุงเชียงแต่ง
ไก่เฮ็ดหยัง
ก็ใกล้สิแหลกแล้วล่ะพี่น้อง
สองโตพุ่นเด้
วัยรุ่นจัดให้ต้อนรับน้องไฟครับ
อันเวียงก่อนเดียวก็สูงดอกบ่นั่น
แม่นอีกผู้โดนนะครับนี่เดี๋ยวมีตู้ตำเชียง
ลุกบ่ล่ะ
แล้วก็ที่พอต้องไปคั่วไก่พอดีก็
แหลก แหลกแล้วล่ะ
ลงตัวครับ
น้องไผกินแตะปลาเลย
ก็เลยจัดให้
โชคดีเด้นี่ที่น้องไผมาบ้าน
จะได้กินอบไก่เตี้ย
พายุเข้าแหม บ่ซั้นหนาวเด้เนี่ยอยู่ในน้ำโขง
โอ้ยลงน้ำบ่ได้แล้ว
โอ้ยลงไปหนาวพอดีเลย
ขันหนาวปานนี้ ก็สิหนาวไปหมด โค้งเขตประเทศไทยแล้วเลี้ยวเบิ่งทางไหนน้อทางอื่นมีบ่ดอทางมีเห็นแดดนี่
ต้องตกหมดทั่วประเทศ
หมดมือหมดเว้นเลยครับ
คิดว่า
ถือว่ามื้อนี้ บ่เห็นแดดมีแต่หนาวกับหนาวมีแต่ฝนลิ้นปกๆแปลกๆอยู่พ่อปานนี้ล่ะ
ถ้าตำกับหอมห่วยๆเด้อเด้อพญรุ่น มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ตะไคร้ใส่กันนะ
พริกไทย
หอมห่วยๆเหรอ
มีตู้ตำกันเด้อพี่น้อง
ตำใกล้กองไฟมันจังอุ่น อ๋อพญรุ่นกำลังแบกเฟี้ยงมาบัดนี้ เดี๋ยวโฮมไหนทั้งฝนตกลิ้นเด้อพญรุ่น เอาโฮมนั่นละ <laughs> โฮมนั่นละโฮมนั่นละ เนี่ยกำลังสิลงมือหมักเราเด้อบัดนี้
หอมกุนๆแล้วพี่น้อง เข้ากันละ
กระเทียมพริกไทย
กับหน้าหนาว
มีใบกะเพราพร้อม
ตับขึ้นเรือสองสันไก่สองตัวเนาะ เข้าไปอีกก่อน
เอากวดซุปได้บ่ล่ะ
ได้ ทั้งหมด
นั่นเข้าไปเวลาอัน นั่นแล้วก็สิเอาน้ำใส่ขวดเบีย้ร์
โอ ย ใจ เอาเราเข้าไปเบิดมันบ่ได้ใส่พี่ได้ใจ
มันได้ทาข้างนอก ทาข้างนอกให้มันหอมนำ
เอา แม่น
เดี๋ยวมันก็สิอบกันเข้าไปหมดละเพราะว่าก็สิเอาปิดงุ้มแหมอบแหม มันต้องเคียงปรุงเคียงแต่งก็สิเข้าอายออกมาหมดน่ะ เดี๋ยวพอน้องไผ่หมักไว้ให้มันเข้าเคียงปรุงเคียงแต่งจักหน่อยกันเด้อบัดนี้ ไปยังรุ่นไปเฟี้ยงกัน
คอยลุยกัน
หอมห่วย
สวัสดีครับน้องไอ้ครับ
มื้อนี้น้องไก่เป็นคนจัดการลงมือเองครับ พร้อมเบาแอลูกน้ำโขง ซอยกันคนละไม้ละมือครับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เฮ็ดซอยกัน กำลังจัดสถานที่ เตรียมบอลเสียวลงปิด
ไปตัวใหญ่มันจังบ่สุก
จึ๊บ สวยไหมใจ
ขอปองปองอยู่
บิณฑบาตหมดใจ พ่อบ่หลับตัวนี้
ลูกน้ำโขงสิได้กินไก่แล้วมื้อนี้น้องไผ่ ต้อนรับน้องไผ่ครับ เห็นน้องไผ่กินปลาดูเลยครับว่าจัดอาหาร
ขาบ่ได้บ่
อบไก่สู้น้องไผ่กินกันนะก็
งอขาเขาเซ
น้องไผ่ก็เบาเอียแล้วครับเบาเอียลูกน้ำโขงเฮ็ดสู้อยู่สู้กินมื้อนี้ พร้อมน้องไก่แล้วเป็นหยังเป็นหยัง ห้ามกี้เด้อไผ่
โอ้ยหลุดเบิดพี่น้องเอ้ยเนี่ยละตัว
ซอยกันคนละไม้คนละมือซอยกัน
มาเดี๋ยวถ้วยไปล้างไหม
ของพอดี สุกกว่ากันพอดีสิหอมแซ่บกว่ากันรุ่นกันแล้วมื้อนี้
โอ้กับผู้เดียวมักแต่ที่เข้ากันนั่นล่ะ
เตี้ย
นายแอ
ตัวใหญ่กับตัวน้อยเด้
แต่ว่านายแอเป็นผู้มัก
คันตัวใหญ่ไหลมันก็
แต่ว่ากินหลายคนอาจจะบ่แซ่บปานใดดอก
นั่นเด้ แม่นตัวใหญ่ไหลมันเหนียว ละ
ฮอดบ่วะ
ไป
ตึกบ่
เอาบ่เป็นหยัง
เพียง โอ้ย เอาให้มันกึ่งกลางนะแม่
โอ้แม่ของไฟลงมือเอง
หึ
หนาวพี่น้อง
มันติด
เลย
มื้อนี้
มันติด
ส้นบ่
ตัวใหญ่บ่
เทไปเลย โอ้ติดไก่
ติดไก่
โอ้ติดไก่ต้องโยกไหม
ตัวนี้ ต้องเอาถ้วยลงอีก
เอาขึ้น
เอาถ้วยลงอีกหน่อยหนึง
อ้าว
ได้บ่บ่นี่ ตึกบ่
พอตึก เอา
ฮะ
ได้แล้วบัดนี้
ไอ้จัดขอบดินได้
มันเก็บเท่านี้ ตู้เขามาตัว
เอาขวดดินใส่เลยบักละ
ปะจูละหลงแค่ว่าตะไคร้ใต้น้ำบ่มีอันกระดาษทิชชู่กันนะ
บักจก โอ้ย
หลงข้าว
ที่แท้มันอบไก่ตัวนี้วะเตี้ย
บ่ได้ถิ่มเด้เสียกใส่งานได้เด้
ที่
แม่นมีประโยชน์เอามัดนั่นมัดนี่อยู่เฉยเด้
เสี ยงมันนี่มันได้ไหมตัว
มัน เนี่ยเสียก
ยอมรับอยู่ว่าเสียง ก็ละเงือดอันหลายแต่รถมันนั่นเวลาเขาอัดเพียงมันมัดเองแหมบ้าคือเก่งแต่เสน่ห์คน
คนหัว ทันสมัยเนาะ
รถญี่ปุ่นบ่แม่นถึงคูโบต้านี่ คือว่าเก่งอยู่เด้
แล้วเขาห่อกองไปรษณีย์เขายังสอดปั๊บติดปั๊บ
เตี้ยนั่น หายแต่รถหยังวะเตี้ย
แต่ว่าปีนั้นคือ
<laughs> แสดงว่าแม่น้องไผเพิ่งส่งดูเด้นี่ว่าซั่น
แต่ว่าปีนี้คือเอียง บ่ได้ส่งดูดอกพี่น้องโดนๆไป
เอียงบ่เป็นหยังดอก
โอ้ส่งที่หนึ่งวะเตี้ย
ไปรษณีย์ สวัสดีจ้า
อัน
เด้อลุงยศมากินเด้อมาบ่ทัน
มื้อนี้
ไก่หยังก่อนเนี่ยไก่อบฟาง
ไก่ ครับไก่
ไก่อบฟางพอดีก็สิ ต้อนรับอันน้องไผเบ้าเอแล้วก็ น่าสิเป็นช่วงไทยของเงินนพิษครับอาจสิได้กลับบ้าน
น่ะผิดแล้วของก็มาแต่สวน
เมียน
มาปลูกผัก
สิได้กลับบ้าน
ปลูกผักสวนครัว
กลับกรุงเทพกรุงไทยไปหานายุทธพุ่นล่ะบัดนี้ อบไก่
ละขายพุ่นละมื้ออื่น
ใส่เหือเดียวบ่ ฮะ
มื้อนก็ได้กลับบ้านแล้วเนาะ
มื้ออื่นก็กลับแล้ว
โอดสาวเด้อนายุทธเดี๋ยวอยู่น้อยนพิษก็กลับดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
หนาวเด้อพี่ยุทธเดือนห้า
บ้านเฮาฝนตก
เดือนห้าหนาวคัก
เบิ่งแต่สุดแต่ละคนโลด
เบิ่ง
สามสั้นเลยเมตัว
ภาพคน
หนาวเดือนหาพี่น้องเอ้ยคักอยู่ปีนี้
หนาวเดือนห้า
ฝนตกลิ้นคักเนาะ อ๋ออีก
ใส่เสื้อกันหนาวทุกคน
พอน้องไผ่ครับมันเบ้าแอกำลัง เริ่มทำการที่เริ่มสุมแล้วครับนี่
เอา
บ่แรงกันรุ่นเด้อว่าผู้ใดสิบ่อาบน้ำ
คือวางสันมีตัว
<laughs> มันหนาวคัก
<laughs> อาบเนี้ยเห็นว่ากระได
อ๋อมันสิบ่ล่ำมาใส่กองนี่ติ
เอาตัวโอออกมีตัวเอาหน่อย
เอาออก
อ๋อ เย็ดไก่นิโกเด้อน้องไก่ ไก่นิโกบ่สูเด้อ
เอาออกสวยๆงามๆเด้อน้องไอ้
เลี้ยงอุ้ยหุย
อย่าขายหนาเด้อ
ส่งไทยอันนาพิษแล้วก็ต้อนรับน้องไผ่
น้องไว้สิได้กินไก่นิโกหรือว่าไก่อัน
สิไก่นิโกบ่เต็มที่เด้อ
ไก่เหลียงบ่เตี้ย
เอาแค่ยัง
จักมันเห็น
ชอบไปความกัน
ว่าแต่สูงกับพ่อแล้วว่าเตี้ย ว่าแต่ยันใหม่เป็นไก่ดิโก โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพื่องมันครับ ถ้าต้องใส่ห่มหลายๆมันก็สิใหม่ก่อน
อ๋อ
ให้มันเย็นจังหน่อยแล้วเราค่อยใส่อีก
อย่าเกี่ยอีกรอบ
ไหวไปทางไหนก็ควร
มันก็
เพิ่นว่าผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่ว่าเตี้ยที่แท้ไปนั่งย้วนใต้ร่มเนาะ
ง่ายอยู่เด้เนาะ มันก็อันนั้นปิดแล้ว อืม อัน
แม่นเรื่องนั้นมันก็สิใหม่ซะตัว
เป็นหยัง
ก้อนเลยติ
รอบสองครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือ ใส่อีกรอบสอง ใส่สีสุมพวนแล้วน้องไฟมันออกมามันสิเป็นไดกันมันบ่สุกเฮาจังอบต่อ
คันมันใหม่
ไฟยุบรอบนี้จัง เปิดเบิ่ง
อาเจียมันใหม่เห็นไหน
เดี๋ยวว่าตัวไม้ที่น้องไฟเฮา
ตรงไหมเอาพ่อกัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
เอาพ่อ
หลายแต่ชุดคนชุดแรกแล้ว
สิได้กินหยัง
หัวล่ม
อย่าสว่าเป็นไก่นิโกเด้อมีตัว อ๋อ
ย่านอยู่
บ่เป็นดอกมีตัวค่อยๆไป ค่อยเป็นค่อยไป
ต้องเฝ้าเคี่ยวออก
ไฟยุบรอบนี้เฮาจังเบิ่งว่ามันสิ ได้พอดีบ่
ประตูเป็นหนังตรงไป
เมตัวโอ้เพิ่นอยากให้อันผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่เตี้ยอย่าเลยเฒ่าไตร่มยังได้ก็ผู้ดีคือเก่าเด้
พอข่อยว่าทางนี้มันบ่ทันตัว มันสุกพร้อมกันนะ เนี่ยจังซี้
โอ้ยอุ่นไฟ
เอาถอยด้วยเจ้า
ไก่บ่เกี่ยวเด้อแต่ว่าคนอยากผิงไฟซื้อได้ใช่
<laughs> บ่ได้เฝ้าปานใดเด้อว่าเตี้ยมันหนาว
เขาบรรยากาศ
โอ้ ย
โอ้มันล่ำไปด้วยกองคุณ
เอา
เออยา
เขาบรรยากาศข้างเด้หนาวๆเนี่ย
โอ้ยคักพอแล้ว
อันเด็ด
คันหนาวหูบจ่อเขาจ่อเขาหูบเฝ้าสิหลายๆปานนึงว่าเตี้ย
ถ้าเป็นว่าง2-3 มื้อนี่โอ้ย
โอ้ยบ่เข้าใกล้แล้วว่าเตี้ย
โอ้ยบ่ไก่เลยล่ะฮ้อนกัน
เอ้ยก็บ่ว่าแล้วแต่ว่า
คิดเบิ่งบ่อยากย่างออกจากเฮียนน่ะ
ฮ้อนคักอีหลีเด้เนาะวาง2-3มื้อมื้อหั่นนี่เนาะวางช่วงมื้อหั่นนี่โอ้ว่ามันคักเดียว
บ่อยากลงจากเฮียนไอ้ไปป่าสายแดดคิดเบิ่งเขาฮ้อนคักฮ้อนแน่
เอาไฟอยู่บัดนี้ก็จังสิตรวจเบิ่งว่ามันสิได้มาตรฐานบ่นี่
ตรวจ เดี๋ยวเอา
หมดอันกองนี่ก็น่าสิตรวจเบิ่งได้
ไปหยอบเพิ่นไปหยอบเพิ่น
พอแล้วพอแล้ว
เอา ไปหยอบเพิ่น
บ่มันหลายรอบแล้วเด้เดี๋ยวมันสิเป็น
เอาใบไม้บ่
ตรวจเบิ่งก่อนว่ามันสิสุกบ่สุกพี่น้อง
สิไงใส่
ที่ไงเดี๋ยว
อย่าเป่าไปไกลๆมันสิไงใส่
เดี๋ยว
ปวด
เกี่ยวมึงดูมันสุกขึ้นใหม่ขึ้นเป็นไก่นิโก
กินน้ำกันเด้อ
ได้อยู่ค่อยว่า แต่บ่พอดีกันเลยหน่อยนึง
ยานิโกเด้อยาเด้อยาโอ้
อุ้ยตกแตก
พอดีพอดี
พอดีปะ
พอดีเลยสุกสุก
เอาได้การเลยพี่น้อง
เอาไว้ตัวนี้มันติดอันนี้แหละมันไก่มันเลยจังสีพอดีนุ่ม
โอ้สุกพอดีเลย
ไปบัดนี้เฮา
ไปจังไดมันฮ้อนอยู่เด้
เจ้
ไปมันร้อน
ทำเย็นๆก่อน
เอาถาดเออถาดมาใส่เดี๋ยว
จนว่าคำพี่น้อง
หยุดเลย นาวิทย์ก็ได้
FC สู่หมองสู่บ้านแล้วเนาะ
มาครับ
FC ทางกันบ่แอลุงน้ำโขงพุ่นนั่นล่ะ บ่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีแซ่บๆกันมื้อนี้
ขนาดยังไอวนๆขึ้นอยู่
โอ้ยบ่ว่าแล้วมีตู้มันฮ้อน โอ้สุกพอดีเลยพี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับนี่ถือว่าสุดยอด
สุกยังไงเห็นบ่มัน
ผ่าน
มันห่อเขาเห็นบ่
มัน
เนื้อมันรัด
ดูหดเข้าไปแล้วโอ้เนื้อหดเข้าไปแล้วนี่
เฮาพอดีมับเลย
แม่น ฮะแล้วแรงพอดีเฮาน้องไผ
เอา
อ๋อ
น้ำซุปมันได้บ่ล่ะนั่น
ได้อยู่
ผ่านแล้วมีตัว
น้ำซุปผ่านอยู่แม่นบ่
นี่แล้วเนี่ยมันแซ่บอยู่นี่แล้ว
โอ้มาเอาหยังบัดนี่
มาเอาน้
มาเอาน้ำ
โอ้ย
มาแล้วก็ได้กัน
มาจัดให้เลยเจ้
เอาอึ๊บ
ไป
จับไปพี่น้อง มา
เออค่ะนั่นไง
เอาน้ำให้เราจังหน่อยแน่นน้ำราดลงจังหน่อยบ่ซั่นเนี่ยเอาเครื่องนี่เฮาละลายใส่
ให้เจ้าหน้าเพิ่นกินน้ำ
เอาตักนี่ให้เรา
น้ำมักแต่ไปใส่หยัง
อุ้ย มันเลยไอ้
โอ้ยเจ้าหน้าเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิอยากนำเฮา
ไป
โอ้ฟางน้ำลูกน้ำหลานเด้อปู่ย่า
กินแล้วก็ให้100 ล้านวิวเด้อ กินอยู่กันข้างๆกันนี่ล่ะ
พี่น้องก็มาเด้อพี่น้อง มาคำมื้อนี้หนาวกันหนาว
รุ่นหลักใจพี่น้อง นี่คือบรรยากาศจริงๆมาเด้อพี่น้อง FC สุหมองสุบอนครับกินข้าวแลงนำกัน
ซิม
หลายหมองหลายบอนโอ้ยเป็นจำนวนแต่นอกว่ามื้อนี้ก็ถือว่า ต้อนรับน้องไผ่เบ้าเอียแล้วก็
หลายๆบ่อ้วนจักเที่ย
ส่งไทย นาวิทย์บ่อ้วนอีกเที่ยกินบ่หลายกินข้าวหลายๆนี่แม่
สูงได้นี่ก็โอเคแล้วลูก
แม่นเดี๋ยวน้อยก็มาเองดอกความบ้วนนั่นกินหลายๆไว้
ต้องเอาดอก
เห็นบ่พออ้วนไปยากไม่ยากอยู่นี่ว่าเตี้ย
แต่เว้นว่าท่านตกดินจนว่ามืดอือคือ
แม่นนี่แหละกินข้าวแลง
ได้อึ้งต่อเด้
บุ้ยมีรายการไต่อึงเอาใจติดตามครับ ว่าสิไต่อึ้งหมันบ่หมันว่าติกินข้าวแลงแล้วก่อน
กินข้าวแลงแล้วสิมีผู้ไปบ่ล่ะ
นี่มันสิ
กินข้าวแลงแล้ว
ไปนอนเดี๋ยวว่าติมันหนาว
หนาว หนาว เนี่ยก่อน สามชั้นไป
ซิมมึงดู เมตุคือว่า
หลับ
ซิมมึงน่ะ
อะไรดี
น้องไผ่ประมาบ่ได้กินเด้นี่
โว้ยยากอยู่แล้ว
ซิมนี่
จงไกไปถ่าหลานน้องไผมามื้อใดจัดให้นะสนุก
ทำซุปเป็นยังไง
เป็นไงน้องไผ
คือบ่ลูก
ตอนเงามือคือเก่าเหรอพี่น้อง
ฝีมือบ่
ให้ก็ปลาแม่น้ำโขงบ่
ไทยบ่ลูก
แซ่บคนละอย่างเด้ออย่าว่าปลาน้ำโขงบ่ธรรมดาเด้นั่นกว่าที่กินปะโถ
ไทยอยู่
คักอยู่นี่น้องไผเนาะ
หมานแต่ชายแดนนั่นเนาะ
ปลาแม่น้ำโขงก็แซ่บ
ไทย
ทอด
บักลาได้ไปเล่นฟังทางประเทศลาวอีกเที่ยไปล่ะ
ไป
ถามบ่ได้
ไปพอได้แล้ว
เอ
เจ้
บอกว่าท่านใดพี่น้อง
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บ
ฟังตรงขามเขาเอิ้นหยัง เขาแอ
ไปปากทาง
มันท่านได้หาคำ
ปากข้าง
เป็นไว้ครับ
มันท่านได้เปิดมันบ่
ปากทาง
คอนเสิร์ตอีหยังก่อน
หาดนางค่อยนี่สิเป็นตรงข้ามกับบ้านพระราชฟังเล่าวทั้งคน
โอ
เมือ้งหยังก่อน ปากข้าง
บ้านปากทาง ขึ้นตากแดดสารคามเนี่ยแต่ว่าขึ้นแขวงคำม่วนเขตนี้
โอ้บ่อนหมู่เจ้าไปหาปลาเนี่ย
ถ้าขึ้นเหนือไปพุ่นมันจะขึ้นไปแก่นเท้าชัยยะ
ขันเวียงจันทน์มันอยู่แถวกับอันสี
หนองคายใต้
หนองคายกับอันหยังก็
ใต้ครับ
ที่เฮาไปตะกี้แม่หยังก็อำเภอหยังก็
ใต้
แม่นน่ะเนาะอยู่อัน
สีเชียงใหม่อำเภอ
สีเชียงใหม่เนาะ
แม่นเดี๋ยวไปเห็นนั่น เห็นเมียงหลวงเพิ่นอยู่แม่เนาะพ่อใหญ่นุ่น
ใต้
แม่นมีตู้ตอนเฮาไปกี่ไป
เอาตอนใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ดอก
บู
ได้ไป
บ่ได้ดี
<laughs>
มันบ่ได้ดี
เอาแซ่บๆกันครับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่คนละไม้คนละมือแซ่บๆกัน
เนี่ยอันนี้มันลงอันนั้น
จังได๋สิได้สอนมาสดบ่เฮาบัด
มองมันแห้งๆ
บ่แบบว่า
หามันอยู่ใต้
หาเรียกเอามันสุกหมดนั่นล่ะ เพราะว่าอบเนาะ อบ
แซ่บคือเก่าแล้วมีตู้ว่า
บ่มันอบมันแซ่บ มันสุกหมดน่ะที่เราไปย่านบ่สุก
มีตู้ตำน้ำอันตำมันเชียงปรุงอยู่แล้วแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
ชิมน้ำซุปกัน
ซิมมึงดูคือบ่บ่เตีย
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะกินบ่แม่นกินข้าวสวยได้กินข้าวแลงได้มื้อนี้
แม่นกินข้าวแลงนำกัน
ข้าวแลง
กว่าดีเด้อพร้อมกันผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เนาะ
กรุงเทพกรุงไทยเมียงนอกเมียงหน้าเมียงลาวหมู่นั่นล่ะพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อเพื่อนมันจองว่าได้ไหม
มาเด้อเพื่อนๆสุหม่องสุบอนนั่นล่ะ
โอ้
คุณหลายไปเลยบ่
เว้าหาเนาะบัดนี้แฟนคลับทางใดเนาะจมหา
เตี้ย
หลายหมู่นั่นล่ะมาเด้อจ้ะ
หนีจากแม่น้ำโขงมา
เอาเบิ่งส้มตำนั่นน่ะอาหาร
แม่แหม่มหมู่นั่นก็มาเด้อจ้ะแม่แหม่ม
เฮาได้เนาะ โอ้เป็นได้น้องไผ ส่งผมไหมล่ะจ้านี่เปิดเทอมแล้วครับมาส่งลูกชาย กลับไปบินเดียวคือเก่าล่ะครับแต่ข่าวว่าน้องไอ้สิไปนำว่าคิดเบิ่งก่อนว่าซั่นว่า
<laughs> ไอ้ไปไว้ไปเรียนน้ำโขงไว้
สิเปลี่ยนน้องไผ่กลับมาน้องไผ่เปิดเทอมจ้ะ
น้องไอ้กำลังคิด
เตี้ย
มาเด้อบ่าวนาย ทั้งพ่อผู้ใหญ่พุ่นละ
ใจกล้าคือน้องไผ่บ่
โอ้สิเห็นน้ำโขงตื่นไปอาหลานบ่สูเดียวเตี้ย แม่ส่งกระโดดมาแนวสิกลับบ้านแล้วเตี้ย เอาเลยขอบคุณ FC สุหมองสุบอนแฟนคลับสุหมองสุบอนแล้วครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยก็ขออยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า